สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเนเงินไม่น้อยหน้าประกาศคบครูเบียร์กลางเวทีคอนเสิร์ตอย่างเป็นทางการต้องบอกเลยว่าเลิกรากันไปแล้วสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและอดีตแฟนหนุ่มนักมวยเนเงินเจตรินศรีสังที่ดูเหมือนว่าจะเป็นการจบที่ไม่สวยสักเท่าไหร่เพราะทั้งคู่สาดน้ำลายใส่กันไปมาแบบเจ็บๆแสบๆคันๆจนเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในโลกออนไลน์อีกทั้งปัจจุบันทางด้านสาวเจนนี่ได้เปิดตัวคบกับยิวฉัตรมงคลตำรวจหนุ่มหล่อพระเอก mv เพลงทวงคืนซึ่งเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของสาวเจนนี่ล่าสุดทางด้านผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้ออกมาตัดคลิปในช่วงหนึ่งของการแสดงคอนเสิร์ตของหนุ่มเนเงินและครูเบียร์ซึ่งทางด้านหนุ่มเนเงินได้หันไปถามครูเบียร์ว่าเป็นแฟนกันนะซึ่งทางด้านครูเบียร์ได้สวนกลับมาว่าเอ้านี่ยังไม่เป็นอีกหรอทางด้านหนุ่มเนเงินเลยได้หันไปยืนยันกับผู้ชมว่าได้ยินแล้วนะครับก่อนจะดึงมาพร้อมกับกอดไม่ห่างท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ